สลาว เอาละ บัดนี้ทำงานละ กุ้งทำงานเลยพี่น้อง ว้า กุ้งทำงานเลยพี่น้อง <laughs> กุ้งทำงาน กุ้งทำงานเลย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ พบพ้อกับหนุ่มภูไทการช่างเรณูนครคือเก่าครับพี่น้อง มา มื้อนี้พามากินตำข้าวปุ้นกุ้งดีด <laughs> กุ้งเต้น กุ้งเต้น พี่น้องนี่ โอ้ย มื้อเช้าเพิ่นโทรมา เพิ่นได้กุ้งบ่ ได้อยู่ ได้ เพิ่นโทรมา เอากุ้งอยู่ เอาอยู่ ซั่น เบิ่ง หวดเลยพี่น้องเอ้ย พอดี เอามาเฮ็ด โอ้ ได้ทั้งหอยพร้อม ดีดดองๆ แดงๆ ดีดดองๆ แดงๆ พี่น้องเอ้ย ได้การ ได้การ สลัวสลัวใส่กันก่อน สลาว สลาว เอาละ บัดนี้ทำงานละ กุ้งทำงานเลยพี่น้อง ว้า กุ้งทำงานเลยพี่น้อง <laughs> กุ้งทำงาน กุ้งทำงานเลย โอ้ย อย่าเข้าไป อย่าเข้าไป อยู่ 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 โอ้โห โอ้ กุ้งทำงานเลยพี่น้องวันนี้ กุ้งเต้น ตำข้าวปุ้นกุ้งเต้น ดองจ้า การสงบศึกแล้วบัดนี้ เริ่มสงบศึกแล้ว ทอดไข่แน่ มือยุ่มมาเลย มือเจ้าก็ โอ้ เขากำมาแกมมาละเจ้า มันทอดไข่พร้อมเนาะ มันก็ดีด ดีดคราวเดียวเนาะพี่น้องเนาะ มับเลยปะ กุ้งเต้น ตำข้าวปุ้นกุ้งเต้น จมูกเก่าเลย ทอดไข่ครับ ลูกน้องกับมาอดนำ ว้าว มันช่วงนี้มันเลย กุ้งลิ้นจี่ กำลังแตะยอด กุ้งลิ้นจี่กำลังแตะยอดเนาะ โอ้ คักฮอดตำกุ้ง เอานี่เบิด พริกน้ำหมกแก้มหมกกลาง มาเลย ฮ้องคือกันแท้เนาะไก่ ตำหอยน้อย มารู้เห็นไม่ดีพัด ยำนั่น กินน้ำเลือพัดดังบราบบราบอะ รุดหิน เนาะ เบิ่งฮะ โอ้โห มันส่งเสียงเลยเนาะ เดี๋ยวก็ปิดวาจาไว้เลยเนี่ย <laughs> เบิ่งพี่น้อง พี่ปิดวาจานี่ เห็นเด้อ ไปเลย เงียบกริบไป <laughs> เสียงบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศ ไก่ก็มาขันเฮ้อ นกก็มาฮ้องเฮ้อ <coughs> โอ้ เอาไม่อยู่ <laughs> เอาไม่อยู่ เอาไม่อยู่ มันต้องปั้นใหญ่กว่าหั้นเนาะ จึงเอาอยู่ ว่าคือมันฮ้องก่อน โอ้ พี่น้อง นี่หอยนี่แหละ ยำลาบเมื่อกี้สองเทื่อน่ะ เอาหอยออกอยู่ ยำลงไปดังบลอบหนึ่ง นี่ว่าน้ำหินนะ มันเป็นอยู่ก็ได้อยู่ ดองบ่หิบ เปื้อน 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 เลยดองขึ้นมากินตัวนั้น ทอดไก่ กุ้งหมดกินทอดไก่เหมือนกัน ตัวนี้ดองกินตัวนี้ จับๆ กันก่อน นกมาละฮะ ขออนุญาตกินน้ำก่อนพี่น้องครับ นกบินมา เอ้า หนุ่มภูไทก็คือเก่าพี่น้องครับ มื้อนี้ก็กินสู่เบิ่งส่ำนี้นะครับ พอดีพองาม พอดีแซ่บส่ำนี้ครับพี่น้อง กินหลายกว่านี้พอละอิ่ม <laughs> แซ่บ เป็นมาเก่ากินคือเก่า หนุ่มภูไทคือเก่าครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็พอส่ำนี้ก็ขอฝากเป็นลูกอยู่บ้านเป็นว่านอยู่สวนคือเก่าครับ เบิ่งแยงหนุ่มภูไทนะครับเด้อ เบิ่งคลิปหนุ่มภูไทจบแล้วก็ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามีครับ สุขกับหังครับ ร่ำรวยร่ำรวยสู่คู่สู่คนครับ หนุ่มภูไทกล่าวคำว่าสวัสดีครับ